สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเราคลิปนี้ อี พี นี้ผมจะพาทุกคนเดินทางไปโชคชัย จะผ่านเสิงสางครบุรีไปโชคชัย ตอนนี้ผมอยู่สี่แยกสุขสำราญเลี้ยวขวาไปละหานซ้ายตรงไปไปปะคำนางรองเขาจะออกซ้ายนะทุกคนเนี่ย เขาเรียกว่า สุขสำราญ บ้านสุขสำราญทุกคน โอ้เทน่าเทน่า <laughs> เทน่าแรงอ่า อีกสามสิบสามกิโลเมตรตามป้ายถึงอำเภอเสิงสางนะทุกคนนี่ก็คือบรรยากาศ เศร้าๆนะแดดแดดออกดีดีอยู่ดีแล้วฝนบ่ตกอะตามสเต็ปตามสไตล์ขอบคุณผู้สนับสนุนเพจถนนไทยแลนด์อย่างร้านวิทูลโทรทัศน์วุฒิไข่สดเสริมสมบัติสังฆพันธ์คนละยำละหารทรายสำราญเฟอร์นิเจอร์และโจ้พารวยเออรถอีหยังนี่ เออสิให้ผมไปผมไปทางไหนล่ะลูกพี่เพิ่นกวักเพิ่นกวักไปว่าจะไปยังไงล่ะเออออกขวานี่เท่านั้นแหละเนาะโอเค ทักทาย เอฟ ซี พี่น้องสุขสำราญเด้อนี่ บ้านสุขสำราญอำเภอปะคำจังหวัดบุรีรัมย์ แม่ใหญ่พาหลาน ขี่รถหน่อยเหรียญระวังรถใหญ่เด้อ ผิวถนนก็บ่ค่อยดีได้ทุกคนแถวนี้ผิวเออ เสียวบ่เม็ดเสียวอย่างนี้เพราะว่าสายมือมีแต่ขี้ดินมีแต่ขี้หินน่ะย่านแบบเวลาเขาโค้งแล้วมันมืนน่ะนะแถวนี้เขาเอิ้นบ้านหยังพี่น้องนี่ บ้านอะไรอ๋อกำลังไอ้ถอนกาบ่นั่นกำลังถอนกาดำนาตัวนั้น เออ บรรยากาศดีพี่น้องบ้านนอกบ้านนาเขา ขอแซงจากบาทก่อนคือถนนบ่ค่อยดีตามรถที่ใหญ่ข้างหน้ารถ หกล้อบ่ รถดำ ว่าผิวถนนบ่ค่อยดีทุกคนเดี๋ยวเขาจะออกซ้ายแล้ว ถ้าออกขวาไปก็ไป ถนนไปเมืองปะคำนะครับอำเภอปะคำเขาต้องออกซ้าย โอ้รถบรรทุกหลายด้วยแถวนี้ เบื้องผิวถนนบ่ค่อยดี อันตรายผู้ใดมานี่ก็ต้องระมัดระวัง ออกซ้าย ถนนโอ้สี่เลน อบต ตำบลหนองบัว แถวนี้เขาเอิ้นบ้านหยังไงบ้านโคกบกม่วงบ่นี่โคกมะม่วงนี่แถวนี้ เออวัดนี่วัดสวยงามมากเลย เลยบ้านโคกบกม่วงมาผมเห็นเขาเตรียมตั้งเสานี่เสาอย่างนี้ทุกคนนี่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  เตรียมตั้งไอ้เสาไอ้นี่ไหม ไหม เออเนี่ยเนี่ยกองเต็มอยู่เนี่ย เสาอย่างนี้ทุกคน เนี่ย เออมันคือเสาอย่างนี้ เดี๋ยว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 หาถามข้างหน้าเบิ้ง เดี๋ยวเบิ้งตอนนี้มันหัวก็เศร้าอยู่บ่รู้ว่ามันจะมีคนเหตุงานอยู่บ่เห็นบ่นี่นี่เนี่ยเสาเทปูน เดี๋ยวหาถามมันคนที่เพิ่นเตรียมจะเฮ็ด เสานี่เบิ่งมันคือเสาอหย่างนี้นะ ทางเส้นทางอันปะคำมาเสิงสางนี่ทุกคน บ่ ขยายถนนบ่หรือว่าจังไดเตรียมจะขยายถนนบ่ ว่าแถวนี้เฮ็ดป่าข้าวโพดเนาะนี่ป่าข้าวโพดเต็มเลย คุณน่ะป่าข้าวโพด นี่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 เดี๋ยวเขากำลัง เตรียมเฮ็ดอิหยังนี่ เออเดี๋ยวถามมึงเดี๋ยวถามมึงเดี๋ยวถามเดี๋ยวเขาไปถามมึง เดี๋ยวจะลองเขาไปถามมึง น่าถามเนี่ย ไอ้นี่เตรียมขยายถนนบ่
ครับเสาไฟฟ้าแรงสูงครับ
โอ้เสาไฟฟ้าแรงสูงที่เฮ็ดเห็นตลอดแนวนั่นบ่ครับอ๋อ โอ้นึกว่าแต่เขาขยายถนน <laughs> อ๋อจะขยายที่หลังเฮ็ดเสาไฟฟ้าแรงสูงก่อนอ๋อ
โอ้เดี๋ยวขยายทีหลัง ขยายเข้าไป
เออแม่ก็เป็นคนเฮ็ดบ่นี่โอ้สุดยอด <laughs> ขอบคุณครับ ก็คือเขาเฮ็ดเสาไฟฟ้าแรงสูงทุกคนที่แรกเข้าใจว่าขยายถนนเออ ไปไปต่อเขา เฮ็ดเสาไฟฟ้าแรงสูงเออแสดงว่าในอนาคตดีจะต้องเฮ็ดเป็นถนนสี่เลนแท้แน่นอนนี่โอ้ไม่ป้าเพิ่นปากแดงเพิ่น <laughs> นี่เป็นคนเฮ็ดได้นี่โอ้ หูแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วว่ามันคืออีหยังเออเสาไฟฟ้าแรงสูงคือมันอยู่ติดถนนแต่ละเฮ้เสาไฟฟ้าแรงสูงนี่ เนาะแม่นบ่ทุกคน ผมเข้าใจว่ามันมันต้องอยู่ห่างถนนอยู่เด้แต่นี่อยู่ติดถนนเนาะนี่ไอเป็นแผ่นปูน บ้านกุดโบสถ์นี่ถึงบ้านกุดโบสถ์แล้วทุกคน บ้านกุดโบสถ์แถวเนี่ยคือช่วง มองสี่แยกเนี่ยอันตรายมากๆเนี่ยอีกสองร้อยเมตรป้ายเขาบอกว่าถึงสี่แยกซึ่งทางหลักก็ต้องเลี้ยวขวานะทุกคนนี่ ต้องเบี่ยงออกขวาจริงๆเป็นทางตรงนั่นแหละ เห็นปะเป็นชุมชนผมเคยครั้งหนึ่งนะผมเคยเตลิดเขาไปในซอยคุณเลยเด้ ผิวถนนก็บ่ค่อยเรียบทุกคนนี่ บ้านกุดโบสถ์ นี่ก็ยังนี่โรงเรียนบ้านกุดโบสถ์ตัวนี้ ข้างหน้าทุกคนข้างหน้าเป็นโรงแป้งบ่เดี๋ยวนี่ผมเห็นเขา โพสต์กันอย่างหลายเลยเดี๋ยวผมมาถ่ายโพสต์เบิ่งเนี่ย ตอนนี้มันสำปะหลังกิโลละเท่าไหร่สี่บาทสิบสตางค์ทุกคนนี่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 เดี๋ยวจอดถ่ายรูปจังหน่อยกัน <laughs> เห็นไหม สี่บาท สิบสตางค์นะเห็นไหมนี่ อ๋อ รับซื้อ เอ๊ะเป็นไดทุกคนราคา มันสำปะหลัง ไปต่อเฮา นี่ครับ โรงแป้งรับซื้อมันสำปะหลังนี่แหละ ผมเห็นเพิ่นโพสต์กิโลละสี่บาทตอนนี้ขึ้นเป็นสี่บาทสิบสตางค์อะทุกคน <laughs> ไป รถก็หลายกันตัวเนาะพี่น้องเนาะเห็นว่า ถนนสายนี้รถบรรทุกเพิ่นสิหลาย รถพ่วงเดี๋ยวเขาแซงอย่างน้อย ละใส่หมวกกันน็อกในเด้อขับมอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อกเนี่ยมันอันตราย เอ้ยเพิ่นก็ใส่หมวกอยู่นี่หมวกเสือ <laughs> คุณใจเย็นๆนะเวลาเด้อ เอาคือไปโรงเรียนสวยแล้วเก้าโมงแล้วเด้เนี่ย ใส่หมวกกันน็อกในเด้อหำ เข้ามาในเสิงสางแล้วนี่ถึงเสิงสางเลยทุกคน ก็เดี๋ยวไปจอด กินน้ำกินท่าอยู่แถวปั๊มปตทเสิงสางครับ ว้าวฮอดแล้วอำเภอเสิงสางขอเสียงพี่น้องเสิงสางเลยแล้ว ว่าถ้าได้บินโดรนได้ภาพมุมสูงทางเสิงสางอยู่ เดี๋ยวที่เลยไปจอดนั่งกินน้ำอยู่ปั๊มอเมซอนปั๊มกับปตทเลยเสิงสางไป อ๋อถนนคือเปียก เป็นตะมื่นเลยล่ะ ห่วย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  ถนนเปียกสิมื่นเท่านั้นแล้วนี่ฝนตกบ่หรือยังว่าอย่าว่าฝนตกท้อแดดจางปางเจียงแป้งสิ ก็น่าก็รีวิวถนนจากอำเภอหนองกีมาหาอำเภอเสิงสางนี่แหละแล้วก็เคยรีวิวไปหาดชมตะวันถนนไปหาดชมตะวันดีแล้วเด้ทุกคน ถนนไปทางหาดชมตะวันดีแล้วแต่ก่อนเคยเฮ็ดคลิปไว้นี่โอ้ยถนนไปหาดชมตะวันนี่ว่าแม่นถนนดาวอังคาร ออกขวาก็ไปอำเภอหนองกี ออกซ้ายไปหาดชมตะวันทุกคน นี่ เคยเฮ็ดคลิปรีวิวถนนหาดชมตะวันเนาะ ผิวถนนนี่โอ้ยว่าดาวอังคารแต่ว่ามาแก้ข่าวแล้วมาแก้ข่าวแล้ววันนี้ถนนดีแล้ว เอ้ย บักลาบ่ยันแดงบ่ <laughs> พุ่นน่ะ <laughs> อันตรายอันตรายลูกๆหลานๆอย่าขี่เร่งแห้งหลายอยู่แถวแยกไฟแดงนะมันอันตราย อ้าย คืออยู่ว่าแม่นฝนตกดอกน้ำเฮียน่าจะเป็นรถ รถน้ำเฮีย ก็ขออย่าให้เป็นน้ำปลากับพ่อ <laughs> รถไอ้ส่งปลาสดเสียน้ำเฮียไปสิเออเป็นเมือก ติดเต็มเลย เออเสิงสางนี่มีร้าน ขายอาหารตามสั่งแซ่บๆบ่ฮึ มีบ่มีบ่มีบ่ถ้ามีก็จริงกลางคอมเมนต์มา ที่ว่าการอำเภอเสิงสาง อีกอ่ายี่สิบเก้ากิโลเมตรถึงครบุรี เนี่ยเดี๋ยวเขา แวะกินน้ำกินทาของน้ำ เข้าห้องน้ำปัสสาวะ ตึ๊บ นี่ก็เป็นปั๊มเปิดไม้มั้งนี่ ปั๊มปตทเปิดไม้ กินกาแฟก่อน สั่งกาแฟกินก่อนโอ้สวยงามนะมุมนี้ปตทเสิงสาง ไหนกินกาแฟเสร็จแล้ว เดินทางต่อทุกคน นั่นแหละยาวๆเลยฮอดอ่า อนุสาวรีย์แม่ยะโม ทุกคนนี่คือถนนที่ออกจากตัวอำเภอเสิงสางมานี่อย่างนี้อบตบ่ อบตเสิงสางตัวนี้เขาท่าเขาท่าอลังการงานสร้างอบตเสิงสาง <laughs> แล่นมาเรื่อยๆก็ออกมาเป็นถนน สองเลนสวนคือเก่าหันนะเออนี่ ผิวถนนกะ บ่ค่อยดีปานใดเป็นลูกคลื่นจะเป็นในลักษณะของคลื่นนะฮะคลื่นเพราะรถบรรทุกถนนสายนี้รถบรรทุกแล่นหลายพี่ใหญ่เราวิ่งเยอะเออเนี่ยอย่างรถพ่วงแบบเนี้ยเออพี่ใหญ่ขับขี่ปลอดภัยเด้อลูกพี่เด้อ <laughs> เข้ามาในเขตคอนบุรีแล้วทุกคนคอนบุรีข้างหน้าเป็น สี่แยกที่รู้สึกว่าเลี้ยวขวาไอ้เลี้ยวซ้ายนี่จะไปเขื่อนลำแซะเขื่อนลำแซะคอนบุรีนั่นแหละ แต่เขาไม่ได้เลี้ยวซ้ายเด้อ เขาสิตรงไปซ้ายนี่ออกไปเขื่อนลำแซะเราสามารถไปอันยังได้ไปทางหลวงหมายเลขสามศูนย์สี่นะครับไปปักธงชัยได้ทุกคน แต่ขวานี่บ่รู้ไปไหน นี่รถยังนี่น้ำขึ้นหลายแท้รถขนไอ้มันขนแป้งตัวนี้ เสียงรถอีแตนโอ้ยตุกอู้โคตรเท่เลยแฮงเด้อนี่รถอีตุกแบบสิ เข้าเขต คอนบุรีแล้วทุกคน สวัสดีพี่น้องคอนบุรี อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาอ่า นี่โรงเรียนคอนบุรี นี่แหละครับบรรยากาศถนนของ ทางอำเภอคอนบุรีนี่ปั๊มนี่ปั๊มบางจากตัวนี้ โอ้รถพ่วง เดี๋ยวเราสิตรงไปเด้อนี่เราสิเตลิดนั่นครบุรีเลยเด้อครับนี่ ออกข้างนอกออกข้างนอก นี่แหละผู้ใดบ่ท่านเคยเห็นอำเภอครบุรีสายมือนี่แหละเห็นว่านี่ เขตเทศบาล เปิ้นยังนี่เทศบาลตำบลลำแซะบ่ อ่ะใส่คำว่าเทศบาลตำบลแซะอ๋อตำบลแซะบ่แม่นลำแซะ เขาเขตอำเภอโชคชัยแล้วทุกคน ข้างหน้ามีหยังนี่รถคือหลายแท้อ๋อไฟแดงไฟแดง โอ้ผิวถนนบ่ค่อยดีเลยนี่ทุกคน ไฟแดงไฟเขียวไฟเขียวไฟแดง โอ้รถหลายเนาะ โชคชัยอำเภอโชคชัย รู้สึกว่าแยกนี่ถ้าออกซ้ายก็ไปเขื่อนลำพะเพิงแม่นบ่ ไปลำพะเพิงได้ออกขวาก็ไปพุ่นละไปทางหลวงหมายเลขสองสี่ได้ นี่ก็คือบรรยากาศเข้าเมืองอำเภอโชคชัยทุกคน อ่าอำเภอโชคชัย บรรยากาศคึกคักคึกคืนเป็นอำเภอที่ใหญ่พอสมควรนะผมว่าอำเภอโชคชัยนี่ น้ำมันหมดแล้ว ไม่ต้องเห็นปั๊มน้ำมันอยู่เดี๋ยวน่าจะเลยแยกไฟแดงโชคชัยไปแล้วก็ไปเติมมีปั๊มอยู่นี่ก็คือเทศบาลทุกคนโอ้โห เทศบาลอำเภอโชคชัยนี่อลังการขนาดเลยโอ้โหผิวถนนหน้าเทศบาลหมดเลยวะ นี่คือบรรยากาศผิวถนนหน้าเทศบาลนะนะทุกคนเออสายมือ สายมือที่ออกไป สถานีตำรวจ อ่าโชคชัย ตรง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 นี่ก็เป็น อ่าตลาด โชคชัยนี่ละนี่ นี่ บรรยากาศขอเสียง เอฟ ซี แฟนเพจพี่น้องโชคชัยนะครับผมมีบบูนี่โอ้ไม่ใช่ใส่หมวกกันน็อกเลยเด้อ อันตรายอันตราย บ่รู้ว่ามี เอฟ ซี อ่าทางโชคชัยบอนะฮะถ้ามีกะ ขอเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว ด้านข้างหน้าทุกคนข้างหน้าเป็นสี่แยกกัน โชคชัยนี่แหละออกซ้ายก็คือไป สีคิ้วไปกรุงเทพไปสระบุรีไปกรุงเทพพุละส่วนออกขวาก็ไปหนองกี่นางรองบุรีรัมย์นะสุรินทร์ศรีสะเกษพุละไปทั้งบุญนะ สี่แยกข้างหน้าเขาแต่เขาจะตรงไปนะทุกคนตรงไปเราน่าจะมีปั๊มน้ำมันแล้วก็หาร้านแนวกินกันจักหน่อย นี่รถหลายคึกคัก อ๋อคันข้างหน้านี่ว่างหันตามเขาอยู่ในรุ่นนี่นี่มันอีหยังนี่ เอ็ม ที ศูนย์สามเออศูนย์สามนี่ก็ยามาฮ่านะ เครื่องก็ซ้ำกันกับของเขาเนี่ยของเขาก็สามร้อยกันอันนั้นก็สามร้อย เอ่อท่อดังไปสิย่านตำรวจจับแอดบ่กล้าใส่ <laughs> แอดบ่กล้าใส่ดอกย่านตำรวจจับ เขียวแล้วสางหลวงหมายเลขสองสี่ตัดหน้าเฮานี่ อีไปแล้วไปแล้วอือไปแล้ว <laughs> พอปั๊มแล้วข้างหน้าเขาปั๊มกัน หาร้านกินข้าวก่อนคืออยากกินพวกเอ่อข้าวขาหมูประมาณนั้นนะทุกคน เติมน้ำมันก่อน คัตเทคคัตเทค เติมน้ำมันแล้วหา มองกินข้าวตัวบานนี่ ก๋วยเตี๋ยวก็ได้นี่สดน้ำก๋วยเตี๋ยวฮ้อนๆเนาะมีบ่แถวนี้ เดี๋ยวชะลอเบิ่งกัน ร้านก๋วยเตี๋ยวหรือ ที่อยากกินข้าวขาหมูนี่นะมีบ่แถวนี้ ออกซ้ายไปปักธงชัยนะ เส้นนี้ก็รู้สึกว่าถ้าจำบ่ผิดก็ออกซ้ายไปทางหลวงหมายเลขสามศูนย์สี่หรือไปสวนสัตว์โคราชเออเส้นนี้แหละไปสวนสัตว์โคราช คือไปเส้นทางไปมันจะไปทะลุอันทางหลวงหมายเลขสามศูนย์สี่นะทุกคน พอปั๊มปอตอทอข้างหน้ามีศูนย์อาหารบ่ เข้าไป เบิ่งข้างในมีศูนย์อาหารบ่ ถ้ามีก็กินอยู่นี่แถวเขาเอิ้นอย่างนี้ด่านเกวียนแถวนี้ฮอดด่านเกวียนแล้วตัวนี้ มีศูนย์อาหารให้นั่งกินข้าวไหม เอปกติปตทมันมีเด้ อ่าบ่มีซ้ำพี่น้อง <laughs> บ่มีซ้ำบ่มีซ้ำ บ่มีก็ออกไป อี อีซูซุออนิว จวดไปแล้ว อันนั้นควันดำพุดเลยคุณนะโอ้ ควันคือดำคักแน่แท้รถลูกพี่ <laughs> ไปแล้วพ่อน้องออนิวสีชมพู <laughs> ใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะ เดินขนาดยังนี่สามแยกหัวทะเล เห็นปะ ออกขวากับ ไปเมืองบุรีรัมย์พุ่นละไปผ่านไหนแน่ละออกขวา ไปเพื่อเฉลิมพระเกียรติบ่ตามป้ายมันยังตรงไปอยู่นะทุกคน นี่แหละหัวทะเลบ่เห็นทะเลเลย มันคือได้ตั้งชื่อว่าหัวทะเลบุนี่ <laughs> รถกระหลายนะครับในเมืองโคราชเนี่ย หลายหลาย แต่ว่าช่วงที่ผมถ่ายคลิปอยู่นี่ก็ ช่วงเที่ยงเที่ยงนะ ช่วงเที่ยงเที่ยงอ่าพี่น้องก็น่าจะเริ่มออกมาหาซื้อแนวอยู่แนวกินแล้วนะครับที่เฮ็ดงาน เดี๋ยวเขาจะออกซ้ายนี่ ออกซ้ายออกซ้าย เอ้คันนี่รถตำรวจ เห็นหมวกตำรวจเพิ่นคือบ่อันเพิ่นหยังเพิ่นคือบ่ใส่ทะเบียนนะ <laughs> รถพี่ใหญ่รถพี่ตำรวจทำไมไม่ใส่ทะเบียนล่ะครับ ออกซ้ายเฮา แม่นบูไปถือบู ไปก่อนละจังหวะนี้ ทางรถไฟทางรถไฟ ตำรวจภูธรภาคสามสถานีตำรวจ คืออย่างนี้ทุกคน วัดสระแก้วอ๋อ วัดซื้อวัดสระแก้วนะครับว่าแม่นวัดจังหวัดสระแก้วในเมืองโคราช
ตำรวจภูธรภาคสามสถานีตำรวจ
ไป มั่วๆมามั่วๆเลยเลยเนี่ย <laughs> อีหอดข้างแล้วข้างหน้าเขาจะออกขวา ถึงแล้ว ไม่รู้ว่าจอดมอเตอร์ไซค์ได้บ่ตรงนี้ หน้าเขาจอดมอเตอร์ไซค์ได้บ่ตรงนี้ นี่ถึงแม่ยาโมแล้วทุกคน เดี๋ยวพักไหว นี่ก็เป็นจุดซื้อดอกไม้ธูปเทียน ไปไหว้เดี๋ยวเราไปเบิ่งกัน คนกะบ่ค่อยหลายปานใดทุกคน บรรยากาศดีนะฝนบ่ตกนะ ดีนะฝนบ่ตกทุกคน เออคนกะบ่ค่อยหลาย พูดถึงว่าช่วงเวลานี้คนกะบ่ค่อยหลายนะทุกคนนะ เออนี่อ่ะเดี๋ยวขอพรให้ เอฟ ซี แฟนเพจทุกทุนทุกท่านเนาะ